สวัสดีครับ ผม Aroon C ภาษาอังกฤษมีศัพท์มาฝากนะครับ คลิปนี้จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตุ๊กตาของเล่นนะครับ เพราะเนื่องจากว่าช่วงนี้ใกล้ปีใหม่แล้วนะครับ Puppet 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 คือหุ่นกระบอกนะครับ หุ่นกระบอก ก็จะมีเชือกระโยงระยางเอาไว้ชักไว้ดึงนะครับ เพื่อให้มันเล่นไปตามบท Doll's house Doll's house Doll's house ก็คือบ้านของตุ๊กตาหรือบ้านตุ๊กตานะครับ ก็จะเป็นลักษณะแบบที่เห็นในภาพเป็นบ้านเล็กๆ Teddy bear Teddy bear Teddy bear หมายถึงตุ๊กตาหมีนะครับ ซึ่งก็จะมีหลายขนาดที่เราเห็นอยู่ในท้องตลาดนะครับ Seesaw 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 ก็คือกระดานหก จะมีคนนั่งสองฝั่งนะครับ ก็จะยกขึ้นทีละฝั่ง Scooter Scooter หรือ Scooter นะครับ คนไทยก็เรียกทับศัพท์ว่า สกูตเตอร์ นะครับ อันนี้ก็เป็นของเด็กๆ Swings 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 มี S นะครับ หมายถึงชิงช้าที่แกว่งไปแกว่งมานะครับ ซึ่งเราไปตามสนามเด็กเล่นก็จะเห็น Robot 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 ก็คือหุ่นยนต์นะครับ ตามในภาพเลยจะมีหลายรูปแบบนะครับ เป็นหุ่นยนต์ที่เด็กๆชอบ Rocket Rocket คือจรวดครับ Rocket อันนี้ก็จะเป็นสำหรับเด็กโตขึ้นมาหน่อย Modeling clay Modeling clay Modeling clay ก็คือดินน้ำมัน เอาไว้ปั้นเป็นรูปทรงต่างๆ อันนี้ก็เป็นเรื่องของการฝึกกล้ามเนื้อนิ้วนะครับ Joker doll Joker doll Joker doll คือตุ๊กตาตัวตลก เป็นรูปโจ๊กเกอร์นะครับ Block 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 เป็นตัวต่อไม้นะครับ บางทีเราพูด block อาจจะงงๆ ก็ต้องมี wood block นะครับ Puzzle ตัวคำอ่านพิมพ์ผิดนะครับ ไม่ได้แก้จากคำที่แล้วนะครับ ต้องขออภัยด้วย อันนี้หมายถึงจิ๊กซอว์นะครับ Play-Doh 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 ก็คือดินน้ำมันเหมือนกันนะครับ Play-Doh หรือเรียกว่าแป้งโดนะครับ Stuffed toy stuffed toy stuffed toy ก็คือของเล่น เป็นรูปหมีรูปหมารูปอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็เอามายัดนุ่นให้มันแน่นๆ Spinning top spinning top ลูกข่าง ลูกข่างแต่ละประเทศก็มีลักษณะไม่เหมือนกันนะครับ Paper doll paper doll paper ก็คือกระดาษนะครับ เป็นตุ๊กตากระดาษ ซึ่งอันนี้ก็เด็กๆชอบนะครับ เพราะว่าสามารถเอามาเปลี่ยนชุดได้ Rocking doll rocking doll rocking doll แปลว่าตุ๊กตาล้มลุกครับ จะเห็นว่ามีม้านั่งโยกหรือม้าโยกอะไรทำนองนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและรับชมนะครับ ผู้ที่เพิ่งเข้ามาเปิดดูก็ช่วยกดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ